<coughs> โอเค หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็คงน่าจะสงสัยกัน ว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อคลิปแบบนั้น หรือบางคนก็แค่รู้สึกเหมือนผม ก็เลยกดเข้ามาดูคลิปนี้ และหลายคนที่ติดตามผมมานาน หรือว่าได้ดูบางคลิปบ้าง ก็อาจจะงงเหมือนกัน ว่าผมทำเสียงแบบนี้ทำไม เออทำเสียงแบบนี้ทำไมวะเนี่ย โอเคเอาล่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้แล้วกัน จุดเริ่มต้นก็คือ ผมได้ใช้เวลา สาม เดือน ในการสร้างคลิปนี้ขึ้นมา ซึ่งผมก็ได้ไปลองเล่นเซิร์ฟ Minecraft ไทย และก็ต่างประเทศ เป็นระยะเวลาถึง สาม เดือน ซึ่งก็น่าจะเกินร้อยเซิร์ฟแล้วอะนะ และส่วนตัวผมเอง ผมก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟ Minecraft อะไรเลย เป็นระยะเวลาตั้งเกือบ สี่ ปีเนี่ย และความรู้สึกหลังจากกลับมาเล่น มันก็ไม่ใช่ความรู้สึกเดิมเหมือนของ สี่ ปีที่แล้ว หรือไม่ก็เป็นเพราะว่าตัวผมเองที่แก่ลงเรื่อยๆ แก่แล้วเหรอวะเนี่ย เออช่างมันแล้วกัน แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูกัน แซนก็ขอฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง แปดร้อยห้าสิบ ไลค์กันด้วยล่ะ เอาละไปกันเลย ผมก็ขอเริ่มต้นที่เรื่องแรกเลยแล้วกัน และมันก็คือความ nostalgia หรือแปลไทยง่ายๆก็คิดถึงความหลังละมั้ง ซึ่งมันก็เหมือนวัยเด็กของเรา สิ่งที่เราเคยเห็นวัยเด็ก หรือว่าสิ่งอะไรก็ได้ ที่เราเคยทำตอนเด็กแล้วมันก็สนุกมากเลย อย่างเช่นยุคของผมที่เคยเล่น Minecraft หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ฟังเพลง Minecraft ไปด้วย ถ้าของเด็กสมัยนี้ก็ไม่พูดแล้วกัน แล้วผมก็จะอธิบายต่างกัน ระหว่างเซิร์ฟไทยและก็เซิร์ฟต่างประเทศ ก็เป็นเพราะความ nostalgia มันไม่เหมือนกัน อารมณ์เหมือนแอปเปิลกับส้มเลยอะนะ ผมก็ขอยกเซิร์ฟต่างประเทศมาก่อนละกัน และนี่ก็คือเซิร์ฟต่างประเทศที่ทุกคนรู้จักแน่นอน มันก็คือ Hypixel นี่เอง และก็ยังมีอีกเซิร์ฟหนึ่งที่ทุกคนต้องเคยได้ยิน หรือว่าเคยเล่นกันมาบ้าง และมันก็คือเซิร์ฟ Mineplex นี่เอง ซึ่งตอนนี้ก็ปิดไปแล้วอะนะ งั้นเราก็กลับมาที่ Hypixel แล้วกัน ซึ่งความ nostalgia ผมก็ขอบอกเลยว่าผ่าน แล้วก็วงเล็บบวกด้วยอะนะ เพราะว่ามินิเกมเกือบทุกอย่างก็ยังเหมือนเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว แต่ก็ยังแตกต่างไปมากกับช่วงประมาณ สองพันสิบสาม ถึงประมาณ สองพันสิบเจ็ดอะนะ ซึ่งมันก็คือวงเล็บบวกข้างหลังคำว่า nostalgia นั่นแหละ ผมขออธิบายที่หลังแล้วกัน เรามาเริ่มจากมินิเกมกันก่อนเลยดีกว่า ผมก็ขอบอกเลยว่ามินิเกมใหม่ๆ อย่างเช่น Murder Mystery ก็ยังมีความสนุกและความเหมือนเดิมแทบทุกอย่าง
Hey, boy.
พวก Bed Wars แล้วก็ Sky Wars ก็ยังเหมือนเดิม มันก็ยังมีแบบเก่าๆ ที่ชวนให้คิดถึงอยู่ แล้วการ พี วี พี แบบ หนึ่งจุดแปด ด้วยนะ กล่องพวกนี้ก็ยังเกลือเหมือนเดิม ซึ่งถ้าหากวัดความคิดถึงจากเมื่อ สี่ ปีก่อน มันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่อะนะ แล้วถ้าหากเป็นปี สองพันสิบสาม ถึงช่วง สองพันสิบแปด ล่ะ มันจะเป็นยังไง มินิเกมหลายๆอันในเซิร์ฟต่างประเทศ ผมขอบอกเลยมันหายไปโคตรเยอะเลย อย่างเช่นเมื่อก่อน มันก็จะมีเกมชื่อว่า Quakecraft หรือว่าเกมที่เราเอาจอบมายิงกันนั่นแหละ โคตรคิดถึงเลย เกมทายภาพวาดที่จะมีใครก็ไม่รู้ ไปวาดอะไรมั่วๆ แล้วให้คนอื่นถ่าย
แล้วตอนนั้นมันคืออะไรนะ
มันก็คือเสือไง นายดูไม่ออกจริงๆเหรอ และที่สำคัญที่สุด มันก็คือ Prop Hunt นั่นเอง เกมที่เราจะถูกสุ่มเป็นบล็อกอะไรก็ได้ และให้เราไปซ่อนเพื่อหนี hunter ซึ่งมันก็ยังมีอีกเยอะเลยอะนะ แล้วผมก็พยายามหาในเซิร์ฟ Minecraft ต่างประเทศแล้วด้วย เกมที่พูดมาเมื่อกี้ ผมก็หาไม่เจอเลยสักเซิร์ฟหนึ่ง เออ แล้วก็ล็อบบี้ Hypixel ด้วยอะนะ คิดถึงต้นไม้นี่จัง แล้วเราก็มาต่อที่เซิร์ฟไทยกันบ้างดีกว่า ซึ่งความ nostalgia หรือว่าความคิดถึง ผมก็ขอบอกเลยไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ ซึ่งผมก็เข้าใจตรงนี้อะนะว่าทุกอย่างก็ต้องมีการพัฒนาบ้าง และทุกคนในยุคผมยังจำของบวกพันกันได้หรือเปล่า <laughs> เรามาโชว์ความแก่ไปด้วยกันดีกว่า ใช้ป้ายเขียนบอกอะไรต่างๆ แทนที่จะใช้โฮโลแกรม หรือว่าป้ายสวยๆแบบนี้ หรืออย่างเช่นอันนี้อะนะทับ register รหัสผ่านรหัสผ่านอีกรอบหนึ่ง ใช้ dispenser ในการกดรับของ หรือว่าอย่างเซิร์ฟ mod อันนี้ถ้าหากใครแก่เคยเล่นแน่นอน ก็คือไทยพิกเซลนี่เอง ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ขอบอกเลยว่าโคตรมัน ซึ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ มันก็มีตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดห้า ถึงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง เลยอะนะ เด็กสมัยนี้ไม่รู้ล่ะสิ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ขึ้นแล้วก็ ในสมัยนั้นระบบมันก็ไฮเทคไปแล้วอะนะ อย่างเช่นเซิร์ฟมินิเกมที่ดีที่สุด นั่นก็คือ เอ็ม ซี Cosmo นี่เอง แล้วทำไมเซิร์ฟใหม่ๆ ถึงไม่มีความ nostalgia ล่ะ ก็อย่างที่ผมพูดนั่นแหละ เกมทุกเกมต้องมีการพัฒนา แล้วก็เพิ่มระบบใหม่มาอีกมากมาย แต่ที่น่าเศร้าที่สุดเซิร์ฟมินิเกมต่างๆในไทย ตอนนี้ก็มันก็ไม่มีอีกแล้วอะนะ แต่ก็ยังดีที่มีอีกอย่างหนึ่งที่ถูกสืบทอดกันมา มันก็คือ เอ็น พี ซี แลกของนี่เอง ซึ่งเมื่อก่อนก็เป็น Villager นะ แล้วก็ระบบขายของที่มันก็พัฒนาขึ้นเยอะเลย ซึ่งเมื่อก่อนก็เอาของไปต่อยที่กล่องแล้วก็รับตังค์ได้เลยอะนะ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นข้อดีแหละ ที่ระบบต่างๆ และวิธีการเล่นมันก็ดีขึ้นเยอะเลย แต่สำหรับคนแก่ๆแบบผมก็อยากเล่นเซิร์ฟแบบเก่ามากกว่า มันคือวัยเด็กของผมเลยนะ แล้วเราก็มาต่อด้วยหัวข้อที่ สอง กันเลยดีกว่า เรื่องความสนุก ซึ่งอันนี้ก็ขอ spoil เลยอะนะ ทั้งเซิร์ฟต่างประเทศและก็เซิร์ฟไทย มันก็ไม่สนุกเท่าเมื่อก่อนจริงๆ และมันก็คือความคิดของผมคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็อย่าดราม่าเลยอะนะ ผมมีเหตุผลของผมอยู่ เพราะว่าผมมองว่าเซิร์ฟสมัยใหม่ ทั้งในไทยและก็ต่างประเทศ ความสนุกของมันก็อาจจะมีหายไปบ้างนิดหน่อย อย่างเช่นเซิร์ฟต่างประเทศซะส่วนใหญ่ เข้าไปเราก็จะเจอมินิเกมเดิมๆ อย่างเช่นมินิเกม The Prison ที่เราก็ต้องขุดแร่ แล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์ไปเรื่อยๆ หรือว่า Skyblock ที่ส่วนใหญ่ก็โฟกัสแค่การหาเงิน ซึ่งอันนี้ผมก็ชอบอะนะ แต่แค่มันมีเยอะไปหน่อย แล้วถ้าใครยังไม่เข้าใจล่ะก็ ก็อารมณ์เกม Simulator Roblox นั่นแหละ เหมือนกันทุกเกม แต่ก็เล่นสนุกทุกเกมเลยอะนะ ผมก็เล่นเหมือนกัน แต่ผมก็ต้องขอชมเซิร์ฟ Survival ต่างประเทศด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นพวกเซิร์ฟ เอส เอ็ม พี ซึ่งมันก็เล่นโคตรสนุกเลย และแถมในแชทก็ยังมีคนคุยกันเยอะมากด้วย ซึ่งผมก็เป็นสัตว์สังคมอะนะ ยกนิ้วโป้งให้เลย และที่สำคัญที่สุด ผู้เล่นสมัยนี้ก็น้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยจริงๆ ก็เป็นเพราะคนเล่น Minecraft ส่วนใหญ่ ตอนนี้คงน่าจะนั่งทำงานกันหมดแล้วอะนะ และเราก็มาต่อด้านเซิร์ฟไทยกันบ้างดีกว่า ซึ่งผมก็ได้ทดลองเล่นมาหลายเซิร์ฟแล้วอะนะ ซึ่งเซิร์ฟส่วนใหญ่สมัยนี้ก็เน้นแต่การปลูกผักเป็นหลักทำฟาร์มแบบโคตรใหญ่ แล้วก็เอาผักไปขาย แล้วก็ยังมี quest ต่างๆ ที่ให้เราไปทำกัน เมื่อก่อนมันก็มีเหมือนกันอะนะ แล้วอะไรล่ะ ที่มันทำให้สนุกน้อยลง ในความคิดของผม ถ้าหากตัดความ nostalgia ออกไป ซึ่งมันก็คือจำนวนผู้เล่นในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ที่ดูน้อยลงเรื่อยๆ อย่างเช่นเมื่อก่อนเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ได้ดังอะไรมากฐานผู้เล่นก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน หรือว่าถ้าหากเซิร์ฟใหญ่ๆ ก็ปาไปเป็นร้อยคนเลย ซึ่งผมก็ขอบอกเลยว่าตัวผมเอง เป็นคนที่ชอบเล่นเซิร์ฟเวอร์เล็กๆ ที่มีคนประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ คน แต่ว่าสมัยนี้ก็มีเหมือนกันนะ ผู้เล่นที่ on สามสิบถึงสี่สิบ คนน่ะ และความแตกต่างมันคืออะไรล่ะ มันก็คือเจ้านี่นี่เอง ใช่ครับแชทพูดคุยนี่แหละ ซึ่งเซิร์ฟสมัยนี้ผมก็ได้ลองเข้าไปเล่นทั้งช่วงเช้า ช่วงกลางวัน ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงดึก ซึ่งผู้เล่นภายในเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่อะนะ ซึ่งมันก็ต่างจากเซิร์ฟเมื่อก่อนมากเลย และเมื่อก่อนผู้เล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกลุ่มวัยรุ่นเหงาๆกลุ่มหนึ่ง และผมก็ขอบอกเลยว่าเมื่อก่อนพิมพ์คุยกันโคตรมัน แค่คุยกันได้ ห้า นาทีแต่เลื่อนแชทไปดูประวัติ มันก็หายไปซะแล้ว และการที่เราแค่คุยกัน มันส่งผลต่อความสนุกมากขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งถ้าทุกคนถามผม ผมก็ขอบอกเลยว่าใช่ วงเล็บมากๆด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนการแค่เราคุยกัน มันไม่ใช่การพูดคุยกันเฉยๆนะสิ เพราะว่าผู้เล่นบางคนก็มีการเล่น roleplay กันด้วยอะนะ ซึ่งผมก็ขอบอกเลยว่ามันโคตรสนุกเลยอะนะ แล้วบางคนก็ถึงขั้นเล่นเป็นพ่อแม่ลูกกันเลย บางคนก็แต่งงานในเกม มีพิมพ์แซวอะไรกันบ้าง เมื่อก่อนต้องพิมพ์แบบนี้ด้วยอะนะ ไม่งั้นจะไม่อิน บางคนก็เปิดร้านอาหาร บางคนก็เปิดโรงแรม แล้วก็มีคนมาเช่าจริงๆด้วยอะนะ หรืออย่างเช่นผมเอง เออ ผมเปิดร้านบาร์น่ะ ใช่ครับ ผมนี่แหละ ซึ่งก็มีคนทับ ที พี เอ หรือไม่ก็เข้าประตูน้ำแบบนี้มา มากันเยอะมากเลยอะนะ มาเลือกโต๊ะนั่ง แล้วก็พิมพ์คุยกับใครก็ไม่รู้ที่มานั่งโต๊ะเดียวกัน แล้วบางคนก็มาจีบสาวในร้านผมด้วยอะนะ คนเมื่อก่อนนี่ร้ายกันจริงๆ ซึ่งมันก็ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ผมก็ขอบอกเลยว่าเรื่องเล็กๆแบบนี้นี่แหละโคตรสนุก เพราะว่าทุกคนก็ไม่ต้องจดจ่อการทำฟาร์ม แค่ไปทำฟาร์มใกล้ๆจุด warp แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เท่านี้ก็พอแล้วอะนะ ซึ่งผมก็ได้เพื่อนใหม่หลายคนมากเลย จากเรื่องเล็กๆ อย่างการพิมพ์คุยกันนี่แหละ ซึ่งถ้าใครมีประสบการณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันด้วยล่ะ เด็กๆสมัยนี้ก็ดูกันไว้ล่ะ จะมีคนแก่มานั่งเมาส์กันแน่นอน ซึ่งเรื่องทั้งหมดในคลิปนี้มันก็มีแค่สองเรื่องอะนะ และเรื่องที่ผมพูดมาทั้งหมดก็ถือว่าเป็นความคิดของคนแก่ๆคนหนึ่งแล้วกัน ซึ่งผมก็เข้าใจคนหลายคนน่ะนะว่าคนส่วนใหญ่ในยุคผม หลายคนก็เข้าไปทำงานกันหมดแล้ว และคนส่วนใหญ่สมัยนี้ก็ไม่ได้สนใจเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ขนาดนั้น อาจจะเล่นคนเดียวบ้าง เล่น modpack กับเพื่อนบ้างหรือว่ามันก็ยังมีเกมอีกหลายเกม ที่เราก็อาจจะชอบมันมากกว่า ซึ่งส่วนตัวผมเองก็ชอบเล่นเกมออนไลน์ที่มีการคุยกันเยอะๆ และบางคนก็อาจจะชอบเกมออนไลน์เหมือนกัน แต่ว่าถูกใจการฟาร์มหรือว่าการหาเงินเยอะๆมากกว่า และถ้าหากตัวผมเองเกิดมาในสมัยนี้ ผมก็คงน่าจะถูกใจเซิร์ฟสมัยนี้มากเลย เพราะว่ามันก็มีระบบต่างๆ ที่เมื่อก่อนไม่มี และมันก็เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่ง ซึ่งคนเราก็มีหลายประเภทอะนะ ต่างคนก็ต่างสนุกในแบบของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็เล่นเกมให้มีความสุขแล้วกัน แต่มันก็ถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วนะสิ งั้นลุงขอไปก่อนนะเด็กๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า and see you guys next video bye bye อย่าลืมเล่นเซิร์ฟ Minecraft กันด้วยล่ะ อาจจะได้เพื่อนใหม่ก็ได้นะ